ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ออกมาไล่ไทม์ไลน์ให้เราฟังก่อนหน้าว่าเขาลงพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยไร่ภูนับดาวตั้งแต่พฤษภาคม
ค่ะ
หลังจากนั้นได้สั่งการ ให้ทางจังหวัด ให้ใครต่างๆนานาไปจัดการเรื่องนี้ก็คือให้รื้อพื้นที่ออกไปให้หมด ทำให้มันถูกต้องเพราะนี่ถือว่า
อืม
เป็นที่สปก.แต่ทำไมตอนนั้นเนี่ยทำเข้าข่ายลักษณะรีสอร์ท
อืม
แต่หลังจากนั้นผ่านไปคุณธนดลบอกมารู้ตัวอีกทีเฮ้ยออกเอกสารเช่าไปแล้วนี่
กลับมาเปิดด้วย
จากผิดกลายเป็นถูกเพราะพอเอกสารเช่าเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการฟอกขาวให้
เออ ค่ะ อืม
และที่สำคัญ คุณธนดลเนี่ยออกมาบอกว่า มีนักการเมือง คุณวิชิตปลั่งศรีสกุล
โอ้
ไปบอกให้เจ้าหน้าที่สปก.สระบุรีเนี่ยทำออกสัญญาเอกสารเช่าให้แก่ไร่ภูนับดาวเนี่ยแหละ ก็คือเปิดชื่อตัวละครมาแล้วรอบหนึ่ง ปรากฏวันนี้คุณธนดลออกมาแฉเพิ่ม บอกว่าตัวคุณวิชิตปลั่งศรีสกุลเนี่ยโทรหาคุณธนดล
ค่ะ
บอกว่าดล ภูนับดาวเนี่ยเป็นญาติพี่เอง
อืม
พี่ขอนะ
โอ้โฮ
นี่ฮะโอ้วันนี้ออกมาเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะ
วันนี้ครับทีมข่าวโทรศัพท์ติดต่อไปหาคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์เพื่อสอบถามถึงประเด็นนี้ ซึ่งคุณธนดลเนี่ยนะครับ ก็ออกมาบอกว่าอยู่ที่ฮ่องกง ข้อเท็จจริงเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand กับคุณหมาแก่ไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า คุณธนดลเนี่ยนะครับเขาให้สัมภาษณ์ยาวพอสมควร พอเขาบอกว่าให้สัมภาษณ์ไว้เราเลยไปแกะคำพูดมา
ค่ะ
แกะคำให้สัมภาษณ์มา คุณธนดลบอกว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง ก็คือลากคุณวิชิตปลั่งศรีสกุลมาให้พี่น้องประชาชนเห็น ว่ากระบวนการภูนับดาวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งพิธีกรก็คือคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์เนี่ยก็ถามคุณธนดลไปว่า ครั้งที่แล้วเนี่ย คุณธนดลบอกว่าวิชิตปลั่งศรีสกุลแบกเอาภาพของผู้กองธรรมนัส แบกเอาความเป็นประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรสมัยผู้กองธรรมนัส เอาไปล็อบบี้สปก.สระบุรีเพื่อให้ออกสัญญาเช่าให้ภูนับดาว อันนี้เคยบอกมาแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ
มีอะไรมากกว่านั้นไหม
อืม
คุณธนดลบอกมีแน่นอนก็คืออย่างแรกคุณวิชิตปลั่งศรีสกุล เขาบอกว่ามีเกษตรกร มาร้องเรียนผ่านคุณวิชิต คุณธนดลเขาเลยตั้งข้อสังเกต สองเรื่อง เรื่องแรกคือมีหนังสือร้องเรียนใช่ไหม แต่พอคุณธนดลไปเช็คกับสปก.ทั้งกระทรวงเกษตรต่างๆนานา
ค่ะ
ไม่เห็นเคยมีหนังสือร้องเรียนเลย
โอ้ <chuckles>
เรื่องไร่ภูนับดาว
ที่ว่าต้องการจะได้พื้นที่เนี้ยมาเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะ
นะ
เออ
ไม่เคยมีใครมาร้องเรียนเรื่องนี้
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือแล้วคุณวิชิตมามาจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง
อืม
และก็สอง ทำไมคนร้องเรียนเนี่ย ถึงไปหาคุณวิชิต ทั้งทั้งที่โอเคถ้าคุณอยากจะบอกว่าเฮ้ยอยากร้องขอความเป็นธรรมหน่อยนะคุณต้องไปหาใคร
ค่ะ
คุณต้องไปหาสปก.
อืม
เพราะสปก.เป็นคนจัดการเรื่องนี้ทำไมไม่หาเลขาสปก.หรือมาที่กระทรวงเกษตรด้วยซ้ำถ้าจะมาขอความเป็นธรรมถูกไหม แต่ทำไมไปหาคุณวิชิต ปลั่งศรีสกุล ทั้งทั้งที่คุณวิชิต ปลั่งศรีสกุลโอเคมีตำแหน่งในกระทรวงเกษตรแต่เป็นประธานยุทธศาสตร์ เป็นประธานยุทธศาสตร์ นะคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคนรับเรื่องร้องเรียนนะขับเคลื่อนไปว่าอะไรทำนโยบายถูกไหม
อืม ค่ะ
ขับเคลื่อนอะไรไปทำไมมาร้องเรียนผ่านตรงนี้ ก็เลยสงสัย บอกว่าที่ท่านธรรมนัสเนี่ยแต่งตั้งคุณวิชิตเพราะเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนเก่าคนแก่นะเคยร่วมงานมาด้วยกัน คุณธนดลก็เลยบอกว่าอยากฝากผ่านรายการไปว่าที่คุณวิชิตไปหาท่านธรรมนัส แล้วท่านธรรมนัสโทรหาผม ผมบอกว่าโทรหาผมจริง แต่ท่านหมายถึงคุณวิชิตเนี่ยบอกกับคุณธนดลว่าดล ถ้าเขาเป็นเกษตรกรเนี่ยเราอย่าไปยุ่งกับเขานะ
ค่ะ
อย่ารังแกเขา อันนี้โทรมาจริง
อืม
แล้วก็ยอมรับว่าพูดแบบนี้แล้วท่านก็วางสายไป
อืม อันนี้คือผู้กองพูด
ไม่ฮะอันนี้คือคุณวิชิตพูดนะ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
กับคุณธนดล รอบแรก
อืม
ออกตัวมาให้ก่อน ว่าถ้าเขาเป็นเกษตรกรอย่าไปรังแกเขา
ค่ะ
คุณธนดลรับปาก
อืม
แต่หลังจากนั้นผมก็ไปรายงานท่าน รายงานคุณวิชิตอีกรอบนึง
อืม
ว่าท่านครับแต่ผมไปเช็คมามันไม่ใช่เกษตรกรนะครับ
<chuckles>
มันเป็นเกษตรกรตัวปลอม ก็เลยเอาเอกสารเนี่ยให้คุณวิชิตดู คุณวิชิตยังพูด หลังจากนั้นเลยนะว่าให้น้องเดินเต็มที่เลยเลยนะ
ค่ะ
น้องดำเนินการเลยไม่เคยสั่งให้ผมหยุด พอถามว่าทำไมคุณวิชิต ทำไมถึงไปโฟกัสเน้นๆไอ้ที่ภูนับดาว คุณธนดลบอกว่ามันแปลกมาก วันนั้นเท่าที่ฟังสัมภาษณ์พี่น้องทั่วประเทศ เขาเห็นอาคารอาคารหนึ่ง ก็คืออาคารคาเฟ่ของไร่ภูนับดาวที่ตั้งกลางไร่เลย
ค่ะ อืม
ผมบอกว่าอันนี้มันชัดว่านี่มันไม่ใช่เกษตรกร เกษตรกรเขาคงไม่มีเงินมาสร้างอาคารแบบนี้มั้ง แต่คุณวิชิต ปลั่งศรีสกุล ไม่รู้อะไรบังตากลับมองไม่เห็นตึกนี้มองไม่เห็นอาคารนี้ แล้วบอกว่าเขาเป็นเกษตรกร เท่านั้นยังไม่พอบอกเขาเป็นเกษตรกรสิเขาเลี้ยงวัวเป็นร้อยตัวเลยนะวัวนมอ่ะ
ค่ะ
คุณธนดลตั้งคำถามบอกไอ้วัวที่เราเห็นเนี่ยตัวขาวๆดำๆที่เป็นลายอ่ะ ตัวละห้าหมื่น เขามีเป็นร้อยตัว เอาเงินที่ไหนไปซื้อ ถ้าเป็นเกษตรกรที่ลำบาก
ค่ะ
ถึงขั้นต้องมาขอที่สปก.
อืม
ทำไมต้องไปโฟกัสที่ภูนับดาว เกษตรกรทั่วประเทศมีตั้ง สามสี่ ล้านคน เลือกช่วยแต่ภูนับดาว ก็เลยตั้งคำถามย้อนกลับ หนังสือร้องเรียนก็ไม่มี แล้วลงพื้นที่ไปประสานกับปฏิรูปจังหวัดสระบุรี ชื่อพี่อรุณ
ค่ะ
และพี่อรุณก็หลงเชื่อก็ไปวัดที่กัน วัดเฉพาะสามไร่กว่าจนสุดท้ายออกมาเป็นสัญญาเช่าสิบเอ็ดกันยาหกเจ็ด คุณธนดลบอกผมลงพื้นที่ปราบปรามอยู่กระทรวงเกษตรเหมือนกัน น่าจะถามผมบ้าง ว่าน้องมันผิดอะไรไหมน้องอันนี้เป็นเกษตรกรเอาข้อมูลมาให้ผมบ้าง แต่กลายเป็นว่าพอรู้เรื่องปุ๊บลงปฏิรูปลงสระบุรีและออกเอกสารเช่าที่ให้เขาเลย
ค่ะ อืม
ทำไมไม่มาถามคนปราบปราม
ค่ะ
ทั้งนี้คุณเป็นแค่คนคณะกรรมการยุทธศาสตร์
อืม
และที่สำคัญที่สุดคุณธนดลบอกว่า พี่วิชิต ปลั่งศรีสกุลโทรหาผม แล้วก็บอกว่า น้องธนดล ภูนับดาวเป็นญาติพี่เอง
<chuckles>
พี่ขอนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปจัดการภูนับดาวเอง คุณธนดลก็บอกว่าตัวเองไม่หยุด เพราะคณะทำงานมันมีทั้งตำรวจปปปมีปทสมีปปงมีไซเบอร์มีกองปราบ เขาก็สืบกันอยู่ว่านายทุนตัวจริงเป็นใครก็เลยเงียบมา แต่ที่ดังขึ้นมาเพราะว่ากำลังดำเนินขั้นเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างว่านายทุนใช้ที่สปก.จะต้องโดนยึดทรัพย์ พอถามย้ำประเด็นที่คุณวิชิตโทรมา ว่าที่บอก ขอเนี่ยจริงยืนยันว่าจริงใช่ไหม คุณธนดลบอกยืนยันนะเอาผมไปสาบานวัดพระแก้วเลย
<chuckles>
ซึ่งหลังนายวิชิตบอกว่าเป็นญาติกับภูนับดาวคุณธนดลก็ไปสืบ ก็ไม่เห็นความเชื่อมโยงอะไร เห็นบอกว่าคุณวิชิตรู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวประจวบ
<chuckles>
<laughs> แต่นี่
เคยเคยเป็นอดีตผู้สมัคร สส
นี่มันสระบุรี
อืม
อ่ามันเกี่ยวกันยังไง
ค่ะ
ส่วนกลุ่มบุคคลนี่อันนี้เป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่เข้าข่ายอาจจะโดนยึดทรัพย์มีแปดรายฮะ ขอเรียกว่าเจ็ดบวกหนึ่ง เพราะไอ้บวกหนึ่งเนี่ยคือนางสาวชอช้าง
ค่ะ
หวานใจนักการเมือง
เออ
ส่วนไอ้เจ็ดคนเนี่ยเห็นว่าหนึ่งในนั้น คือผู้ที่จดทะเบียนบริษัทภูนับดาว สองพันยี่สิบเอ็ด มีการโอนเงินเข้าบริษัทภูนับดาวและโอนเข้าบัญชีส่วนตัว สองคือผู้ที่ได้รับการจัดสรรที่ดิน ประมาณสี่คนและผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์อีก สองสาม คน คุณดนัยพิธีกรเขาก็เลยสรุป ว่าผู้ที่รับการจัดสรรที่ดินสี่รายเนี่ย ก็รวมตระกูลใหญ่หลายคน วิชิตพยุหนาวีชัย คนละคนกันนะกับวิชิต ปลั่งศรีสกุลชื่อเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสหรัฐพยุหนาวีชัยรวมอยู่ด้วยหรือไม่ คุณธนดลบอกว่าคุณสหรัฐได้รับการจัดสรรสปก.ไปเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันหมด ส่วนนิชบลพยุหนาวีชัยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยไหม ธนดลบอกเกี่ยวเนื่องกันหมด สรุปคือนามสกุลพยุหานาวีชัยอาจจะโดนยึดทรัพย์ สามสี่ คน ส่วนชาติชายพยุหานาวีชัยยังไม่พบความเกี่ยวเนื่องการใช้ที่ดินสปก.แต่ไปเจอความเกี่ยวเนื่องความสัมพันธ์กันที่มากกว่าและโยงไปถึงชอช้าง แต่ไม่ใช่ผืนนี้แต่เป็นชอช้าง
<chuckles> ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบสอง ที่จะลงพื้นที่ไปกับรองเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว เตรียมแถลงเตรียมแฉว่าภูนับดาวมีนายทุนเข้าไปประกอบกิจการยังไง เนื่องจากก่อนหน้าภูนับดาวออกมาแถลงว่าเขาไม่ใช่นายทุนเขาเป็นศูนย์การเรียนรู้ วันที่ สิบสอง คุณธนดลบอกว่าเขากับบิ๊กเต่าจะลงไป และจะให้พี่น้องเห็นได้ ว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เกษตรกรแต่มันคือนายทุนแน่ๆนี่
ค่ะ
ก็เปิดมาแรงขนาดนี้
อืม <chuckles>
อย่างที่บอกเกี่ยวโยงกับนักการเมือง
ค่ะ